สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับยังไงก็ฝากแฟนเพจบุ๊คเจ็ดเจด้วยนะครับผมใครที่อยากจะมาดูไลฟ์สดนะครับดูแบบสดๆนะก็เข้ามาที่แฟนเพจบุ๊คเจ็ดได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแบบเห็นโพสก่อนนะครับแล้วก็กดถูกใจกันด้วยนะครับฝากกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับเท่ากับวันนี้เติม4,340บบาทนะฮะดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ MC แรกทั้งหมดนะครับใช่หรอหรือไม่ต้องแบ่งโซนวะของฟรียังดีเลยใช่ใช่ใช่ใชอืเอาแล้วนะแรกเลยนะแรกไปเลยครับแรกไปเลยนะ4,340บาทครับบับเพืาให้เอาแล้วส0 0พกว่าบาทไปแล้ว สองร้อยเหรียญเนี่ะสองฝั่งสองร้อยเหรียญอย่างละสองฝั่งโอเคป่ะนะครับผมไม่เลือกอันไหนครับผมเลือกอันนี้ระดับความยากอันหนึ่งเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมนะครับแล้วอันแรกอ่ะมันจะมาง่ายเวลเรากดแบบบึ๊กบึ๊กเดียวนะฮะอันหนึ่งถึงอันสี่มันจะมาง่ายหัึ่งแล้วแนะนําว่าอันที่อันหนึ่งถึงอันสาเอยอันหนึ่งถึงอันสี่เนี่ยมันจะมาง่ายนะครับเรากดทีละหนึ่งพอนะครับ Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh. This legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know, better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it only They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up, but I'm still. What doing, so gonna try ดีไหมคุ้มไหมนะครับขอบคุณนนเองด้วยครับขอบคุณครับ25ดาวครับขอบคุณการซัรพอร์ตดาวด้วยนะครับขอบคุณการของขวัญด้วยค,ครับใครวะชิปเปียไปกด8ใบไปเลยนะครับนึกถึงโด่บวก7ไว้ครับเติมเอ่อ800คิดว่าได้ปะโด่อหิดอนว่ะ400ก็ไม่แพงนะ สแตต1ร้อตอนนี้มันไม่แพงแล้วครับอืมได้ดีตัวเดียวนี่ครับดีตัวเดียวอันนี้เก้าสิบคุ้ม <c oughs> ป่ะวะปีฮอตมันก็ไม่ใช่โอ้โหเี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติได้มันมันได้ฮอตอะมันได้โดฮอตโดซีอาร์เจ็ดโดอวนอะไรเงี้ยมันก็คุ้มไงอันนี้เติมไปสี่พันนะครับพรมพร้อมพรอม คุวว้มเหอวะเพื่อนถ้าเปิดไดโดอ้วนฮอตไอโดอ้วนบ e ีโอีเนี่ยไอโดอ้วน l อลเฮดอะไรอย่างเงี้ยน่าดีอยู่บวกห้าซูเรซูเรบวกสี่มันจะคุ้มตรงไหนวะการ์ดความคุ้มการ์ด แกเิดเบลปะไม่ใช่บวกห้าปะกบวกสามเองใช่เหรอวะคุ้มเหรอวะเอาบวกห้านี่มาสิบใบครับเก้าสิบเก้าดอนอย่างเงี้ยเอาบวกห้าไปเพื่อน เขาบวกห้าไปอู้บวกสี่เองเอสีโซโ,ซโก้ใช่เหรอวะ <c oughs> เพื่อน <c oughs> ใช่เหรอไอ้เหี้ยสองปี ไม่เห็นความคุ้มเลยวะเพื่อนเฮ้ยจริงๆเลยอะผมไม่เห็นความคุ้มเลยว่ะรู้ว่าไงวะเนี่ย มาลองอันนี้ก่อนมาเนี่ยแหละความคุ้มมันอยู่ตรงนี้เว้ยเมื่อมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยาู่ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปอคตินะครเราอย่าเพิ่งไปอคตินะครับอย่าเพิ่งไปอคติกับมันหรือกูคิดไปเองวะมันอาจจะคุ้มก็ได้นะเว้มันอาจจะคุ้มก็ได้นะเอมเมอร์สันนี่ตัวเท่าไหร่อ่ะ หุ้ยทำไมแพงจังอะ่ะเอานี่แหละไปะโอบสามโอบสามก็ยังดีอะ่ะมาเปอร์เซใครวะชากกาเหรอชากา,อา,กาของยังส่งไม่หมดอ๋อก็คือของมันยังไม่หมดใช่ไหมของรับรางวัลของยังไม่หมดใช่ไหม,ไม,ห,ม,ไห,มหุ้ยสามพันเอ็มเลยเหรอ สี่พันเอ็มเลยเหรอลูริเกอร์อันนี้ใครอ่ะเบอรดโดซิลวาพันสี่เฮ้ยอ๋อมันมาคุ้มตรงการนี่เว้ยไอ้ยบวกสามบวกห้าอะไรบีโออีน e ี่เว้ยโทนี่โคดเจมเข้าอยู่แล้วครับเจมดานิสเดนิสเจมนี้ครับนี่ของยังไม่เอ้ยของยังไม่หมดจริงๆว่ะ ของมันแอดช้าของอ๋อของมันมาได้ตรงนี้มันได้ตรง BOE เว้ยไอ้พวกปีฮอตพวกปีที่อะไรไม่ต้องไปสนใจเลยมันของแถมอะเอาง่ายอะตรงนั้นอนะเออมันต้องเปิดสองฝั่งครับมันต้องเล่นสองฝั่งเพื่อเอาไอ้นี่มันต้องเล่นสองฝั่ง อรอนเชมันต้องเล่นสองฝั่งครับมันต้องเล่นสองฝั่งต้องเล่นสองฝั่งเล่นฝั่งเดียวไม่ได้ <c oughs> เล่นฝั่งเดียวไม่ได้ต้องเล่นสองฝั่งครับเล่นสองฝั่งคุ้มไหม เนี่ยรอดูอยู่ว่าคุ้มไหมโอ้โหไม่ใช่เอลเฮดอะไม่ใช่เอลเฮดนี่ผมกดข้ามเลยนะเพราะว่าแม่งไม่คุ้มอยู่ละถ้าไม่ใช่เอลเฮดอะ <c oughs> มันไม่มันไม่แพงอยู่แล้วไงนี่ครับ <c oughs> ตอบยากว่ะคุ้มอะคุ้มหรือไม่คุ้มอะกำกำกึ่งกึ่งว่ะคุ้มไหม <c oughs> หุดตัวปะ มันจะคุมก็องคุมตรงนี้แหละเพื่อนผมว่าไอ้ตรงเนี่ยไอ้พวก B O E อเลยจริงกับ L H อลเะถ้าเราได้เปิดได้ตัวดีมันก็ดีเลยอ่ะเข้าใจะปะคือถ้าแม่งเปิดได้ตัวดีแม่งคือดีเลยเว้ยจริงเฟอร์เรนี่ออกไปดิแม่งราคาบัไอ้สัตว์โซชชาย เปิดเปิดแล้วครับเนี่ยกำลังเปิดการ์อยู่สี่พันบาทโอ้ยแรงกิกปะจำได้อยู่แรงกิกบวกสามขอซีดานได้ไหมบวกสามเนี่ยจบจบไปเฮ้ <c oughs> ยเยอรมันวะ่ะใครวะพลดอสกี้โอ้โหเฮียคือหรือว่าดวงผมแม่งเปิดการไม่ดีด้วยแหละดวงเปิดการแม่งแม่งเฮียด้วยแหละ ทำมผมเปิดได้คอนได้ดา,า,ารินชากาลินชาหรอกาลินชาอย่างเนี้อะไรนะกาลินชาเนี่ยโอโ้โหเดี๋ยวว่าผมว่าพรุ่งนี้ผมจะเติมอีกซีบี <c ười> ใครอะลาอูบราโวอืม คุ้มหรอทำไมผมไม่ไม่รู้สึกเห็นความคุ้มมันเลยวะพี่บุก๊กฟันฟันไดย,ยังอยู่ไหมฟันไดเหรอ <S 1> <S 1> เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง <S 2> <S 2> ซีเม โอ้ยจริงวะดนอ่ะคุ้มหเหรอเพื่อนบักโจ1900เอ็ม อาคุ้มเหรอคุ้มอะไรคุ้มมารีนาเราต้องมาลุ้นไอตรงนี้อีกครับ I'm